คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามและไร้ค่าไหม แล้วถ้าในวันนี้คุณสามารถทวงคืนสิ่งที่คุณควรได้รับไม่ใช่แค่เงินหรือทรัพย์สิน แต่คือการยืนหยัดในตัวเองและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคุณไม่ใช่คนที่ควรถูกเหยียบย่ำอีกต่อไป เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตกใจและทึ่ง และมันจะทำให้คุณตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเคยเชื่อ อย่าพลาดชมตอนนี้และคุณจะเห็นว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมไม่เคยง่าย แต่มันคุ้มค่ามากแค่ไหน แม่ผัวตราหน้าว่าไร้ค่าบังคับกินเศษอาหาร ฉันเลยจัดฉากเอาคืนทวงมรดกพันล้านในสองชั่วโมง ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อแม่ผัวมองฉันด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเธอเหยียดหยามฉันอยู่ตลอดเวลาทั้งในคำพูดและการกระทำ วันนี้เธอให้ฉันกินเศษอาหารที่เหลือจากมื้อเย็นเธอบอกว่ากินไปเถอะมันก็แค่ของเหลือไม่เห็นจะเป็นอะไร ความรู้สึกในขณะนั้นเจ็บปวดเกินบรรยาย แต่ฉันไม่ได้พูดอะไรกลับยิ้มรับและคิดในใจว่าวันนี้จะเป็นวันของฉัน ฉันเริ่มคิดวางแผนบางอย่างในหัว มันไม่ใช่แค่การแก้แค้น แต่มันคือการทวงคืนสิทธิ์ที่ฉันควรจะได้รับ ฉันต้องใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงในการจัดการกับเรื่องนี้ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดเบอร์ที่ไม่เคยคิดจะโทรหา เสียงตอบรับจากปลายสายทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น สวัสดีค่ะคุณมีอะไรให้ช่วยเหลือคะ คุณช่วยมาเจอกันที่บ้านฉันนะคะ ในสองชั่วโมง ฉันบอกด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มดำเนินการอย่างรวดเร็ว สายตาของแม่ผัวเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเห็นความมั่นใจในท่าทางของฉัน เธอไม่เข้าใจว่าฉันทำอะไรอยู่ แต่นั่นก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ความเงียบในบ้านยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียด เสียงนาฬิกาดังขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณ ในที่สุดผู้ชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาที่บ้าน เขาสวมชุดสูทดูภูมิฐานและมีท่าทางเหมือนคนที่มีอำนาจ แม่ผัวมองด้วยความสงสัย แต่ฉันไม่สนใจสายตาของเธอ มันคือสิ่งที่ฉันควรจะได้รับ ฉันบอกกับผู้ชายคนนั้น แม่ผัวหันมองฉันด้วยสายตาที่งุนงง แล้วเธอก็ถามว่า คุณทำอะไร ฉันยิ้มบางๆและบอกว่า วันนี้ฉันจะทวงมรดกพันล้านของฉันคืน การแสดงในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่าฉันไม่ได้เป็นแค่คนที่ไร้ค่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า เสียงเงียบลงขณะที่ทุกคนตั้งใจฟัง แม่ผัวเริ่มท่าทางเหมือนจะตกใจ แต่ความมั่นใจในใจฉันกลับเริ่มสร้างพลังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ถึงเวลาที่ฉันจะทวงสิทธิ์ของตัวเอง ในไม่ช้าเรื่องราวทั้งหมดจะคลี่คลาย แต่ใครจะรู้ว่าทุกอย่างที่ฉันทำมีแผนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในขณะที่แม่ผัวยังคงยืนงงอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฉันไม่รอให้เวลาผ่านไปช้าเกินไป ฉันหันไปมองผู้ชายในชุดสูทที่ยืนอยู่ข้างๆเขามองมาที่ฉันด้วยความเคารพก่อนที่เขาจะยื่นเอกสารสำคัญให้ฉัน นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันรับเอกสารมาในมือก่อนจะเปิดมันขึ้นมาอย่างช้าๆใจเต้นแรงเหมือนจะออกจากอก เป็นเอกสารการโอนมรดกพันล้าน สิ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แม่ผัวมองเอกสารในมือฉันด้วยความตกใจสายตาของเธอเหมือนจะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น นี่มันมรดกของคุณเหรอ เธอถามด้วยเสียงสั่น ฉันยิ้มเหยาะตอบกลับใช่ค่ะมันเป็นของฉันและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะได้รับมัน ทุกคำพูดของฉันชัดเจนและมั่นใจ แม่ผัวยังคงยืนอึ้งไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เสียงของผู้ชายในสูทดังขึ้นอีกครั้งตามกฎหมายแล้วมรดกนี้เป็นของเธอทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ขณะที่แม่ผัวเริ่มทำท่าทางตื่นตกใจมากขึ้นฉันเริ่มเห็นรอยยิ้มของชัยชนะในใจ ฉันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมาย ทุกอย่างอยู่ในมือฉันแล้ว ในที่สุดสิ่งที่ฉันรอคอยมานานก็เกิดขึ้น ความยุติธรรมที่ฉันเคยคิดว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่สัมผัสได้ สองชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง แม่ผัวรู้สึกเหมือนโลกกำลังถล่มลงบนหัวเธอ แต่ฉันยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสงบ พร้อมกับรู้ดีว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่ฉันจัดฉากไว้เพื่อทวงคืนมรดกพันล้านมันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาลในขณะที่แม่ผัวยืนตัวแข็งที่ฉันเริ่มเห็นแววตาของความวิตกกังวลแฝงอยู่ในดวงตาของเธอ เธอหันมามองผู้ชายในชุดสูทเหมือนจะหาทางอธิบายหรือทักท้วงอะไรบางอย่างแต่คำพูดไม่ออกจากปากเธอ บรรยากาศในห้องนั้นเงียบจนสามารถได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจตัวเอง ทุกคนในห้องรู้ดีว่าตอนนี้มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตฉัน ฉันทิ้งเอกสารไว้บนโต๊ะแล้วหันไปมองแม่ผัวที่ยังคงยืนมองมาที่ฉันด้วยสายตาเหมือนจะหลุดจากความจริง ตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าอะไรเป็นอะไร ฉันพูดเบาๆแต่เสียงของฉันกลับดังไปในทุกมุมห้อง แม่ผัวพยายามหายใจเข้าออกลึกๆแต่ไม่สามารถหาคำพูดใดมาโต้แย้ง ฉันยืนอยู่ตรงนั้นอย่างคนที่ไม่มีความกลัว การทวงมรดกไม่ได้เป็นแค่การได้ทรัพย์สินกลับคืนแต่เป็นการยืนหยัดในสิ่งที่ฉันควรจะได้รับ ไม่นานหลังจากนั้นผู้ชายในชุดสูทเดินไปที่โต๊ะแล้วจัดการเซ็นเอกสารทุกฉบับอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มีความมั่นคง ตอนนั้นเองที่แม่ผัวเริ่มตั้งสติและหันมาหาฉัน คุณทำได้ยังไง เธอถามด้วยเสียงต่ำ ฉันมองตาเธอพร้อมกับยิ้มอย่างสงบ แค่ใช้สิทธิ์ที่คุณไม่เคยคิดจะให้ฉันฉันตอบอย่างมั่นใจ แม่ผัวเงียบไปสักพักก่อนที่เธอจะหมุนตัวเดินออกจากห้องอย่างรวดเร็ว ท่าทางของเธอเหมือนคนที่แพ้และในหัวของฉันก็เริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อยที่ยิ่งใหญ่ มรดกพันล้านที่ฉันทวงคืนไม่ใช่แค่เงินทองหรือทรัพย์สิน แต่มันคือการยืนยันว่าทุกคนมีค่าพอที่จะได้รับสิ่งที่พวกเขาควรจะได้ ในขณะที่ฉันยืนอยู่ในห้องนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสองชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ และฉันรู้ดีว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกๆวินาที ความเงียบที่อยู่รอบตัวมันหนาแน่นขึ้นเหมือนกับว่ามันจะกลืนกินทุกอย่างที่เคยเป็นมา เสียงที่เบาๆและไม่คุ้นเคยจากปลายสายโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันกดรับมันทันทีและได้ยินเสียงของผู้ชายในชุดสูทจากเมื่อกี้ ทุกอย่างเรียบร้อยครับคุณสามารถเข้าไปดูเอกสารทั้งหมดได้แล้ว เสียงของเขาดังขึ้นมาจากปลายสายเหมือนเป็นสัญญาณว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของฉันอย่างแท้จริง ไม่รู้ว่าทำไมแต่ในใจฉันรู้สึกถึงพลังที่มากขึ้น ขอบคุณค่ะฉันตอบเสียงเรียบก่อนจะวางโทรศัพท์ลง จากนั้นฉันเดินไปที่โต๊ะทำการเปิดเอกสารทั้งหมดที่มีชื่อของฉันอยู่ แล้วสายตาของฉันก็หยุดที่เอกสารสุดท้าย มันคือการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าทุกอย่างที่ฉันเคยหวังอยู่ในใจตอนนี้มันได้กลายเป็นความจริง ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งฉันได้ในตอนนี้ แม่ผัวไม่ได้กลับมาแต่ฉันก็รู้ดีว่าเธอคงจะต้องหาทางหลบซ่อนจากสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกที่ครอบงำตัวฉันคือความมั่นคงและรู้ว่าฉันควรจะได้รับมัน ในตอนนี้ทุกๆสิ่งในชีวิตฉันกำลังเปลี่ยนไป ไม่นานหลังจากนั้นฉันจัดการกับทุกๆเรื่องอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของมรดก มันเป็นเรื่องของการยืนหยัดในการเป็นตัวของตัวเอง เป็นการก้าวออกจากเงามืดที่เคยถูกทอดทิ้ง เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกลงเสร็จฉันเริ่มหันไปมองภาพตัวเองในกระจก ตอนนี้ฉันไม่ใช่คนที่ไร้ค่าอย่างที่แม่ผัวเคยคิด ฉันคือผู้หญิงที่ได้รับสิทธิ์ของตัวเอง ฉันเป็นคนที่ได้กลับมาครอบครองทุกสิ่งที่สมควรได้รับ ความรู้สึกอิสระและการควบคุมทุกๆอย่างกลับคืนมาหาฉัน และในใจฉันรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะพาฉันไปไกลกว่าที่เคย แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น การทวงคืนมรดกพันล้านในสองชั่วโมงมันทำให้ฉันเรียนรู้ว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง และไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถหยุดความมุ่งมั่นของฉันได้ในขณะที่ฉันยืนมองภาพตัวเองในกระจกความรู้สึกที่อยู่ในใจฉันยิ่งลึกซึ้งขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทวงคืนมรดกที่เป็นเงินทองแต่เป็นการทวงคืนความมั่นใจและศักดิ์ศรีที่เคยถูกแย่งไป ในที่สุดฉันก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครที่สามารถทำให้เรารู้สึกไร้ค่าหรือด้อยกว่าได้หากเรายืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ ฉันทิ้งความเจ็บปวดจากอดีตไว้เบื้องหลังและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพราะเงินแต่สำหรับฉันมันคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยมูลค่าทางการเงิน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งและเป็นเสียงของผู้ชายในชุดสูทคนเดิม คุณต้องการให้เราจัดการเรื่องนี้ต่อหรือไม่ครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย ฉันคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบไปอย่างมั่นใจ ใช่ค่ะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ทุกอย่างตอนนี้อยู่ในมือฉันแล้วไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันถอยหลัง ในช่วงเวลานี้ฉันไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เคยถูกมองข้ามอีกต่อไป ฉันคือคนที่ได้เอาคืนและได้สิ่งที่เป็นของตัวเองกลับคืนมา ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่า และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฉันรู้แล้วว่าฉันไม่จำเป็นต้องยอมให้ใครมาตัดสินคุณค่าของตัวเองอีก มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่ฉันได้เรียนรู้และมันจะอยู่ในใจฉันไปตลอดชีวิต จากนี้ไปฉันจะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะฉันรู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ถ้าฉันตั้งใจจริง และฉันมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของฉันขณะที่ฉันวางโทรศัพท์ลงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจยิ่งชัดเจนขึ้น โลกทั้งใบเหมือนจะเปิดกว้างขึ้นสำหรับฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ทุกๆก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้าในตอนนี้คือการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าฉันสามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ แม้ว่าอดีตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความรู้สึกถูกดูถูกหรือแม้กระทั่งการถูกทิ้งให้อยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ทุกคนที่เคยคิดว่าฉันไร้ค่าตอนนี้คงต้องมองฉันใหม่ ฉันไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงที่ทนทุกข์จากการเหยียดหยาม ฉันคือผู้หญิงที่ได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเราเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินหรือมรดกพันล้านที่ฉันได้คืนมาแต่เป็นการพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าฉันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันเดินออกจากห้องไปที่ระเบียงบ้านท้องฟ้ายามเย็นกำลังเปลี่ยนสีจากสีฟ้าสดใสเป็นสีส้มอ่อนๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ ภาพนั้นทำให้ฉันรู้สึกถึงความสงบในใจ โลกอาจจะเต็มไปด้วยการต่อสู้และความยากลำบาก แต่ในตอนนี้ฉันรู้ดีว่าฉันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ความสำเร็จที่ฉันได้รับมาในวันนี้ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของความพยายามแต่เป็นการตัดสินใจของตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ฉันสามารถมองไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ ไม่ต้องหันกลับไปมองอดีตที่เคยทิ้งฉันไว้ ฉันรู้ดีว่าอนาคตกำลังรออยู่ข้างหน้า และการเปลี่ยนแปลงที่ฉันได้เริ่มต้นจะพาฉันไปยังที่ที่สูงขึ้น ไม่มีอะไรที่หยุดยั้งฉันได้อีกแล้ว จากนี้ไปทุกก้าวของฉันจะเต็มไปด้วยความมั่นใจและความภาคภูมิใจ เพราะฉันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันมีค่ามากกว่าที่ใครๆคิด ในขณะที่ฉันยืนอยู่ที่ระเบียงมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีไปตามเวลาที่ผ่านไปความรู้สึกภายในใจเริ่มสงบลง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายชั่วโมงที่ผ่านมามันเหมือนกับการล้างความทุกข์ในอดีตออกจากชีวิตฉัน ฉันไม่ได้เพียงแค่ทวงคืนมรดกแต่ยังทวงคืนตัวตนที่เคยถูกมองข้าม ความรู้สึกของการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองเริ่มชัดเจนขึ้นทุกขณะ สายลมที่พัดผ่านมาทำให้ฉันรู้สึกถึงความสดชื่นเหมือนมันจะพาฉันไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ทุกความรู้สึกที่สะสมมานานกำลังหลุดลอยไป ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ฉันต้องหันกลับไปมองอดีตอีกแล้ว ในช่วงเวลาที่ฉันเคยรู้สึกอับจนและท้อแท้วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าทุกๆความพยายามมีค่า แม้จะต้องใช้เวลาหลายปีในการต่อสู้แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่ามันคุ้มค่าที่จะรอคอย เสียงจากโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันยิ้มก่อนจะรับสาย ทุกอย่างเรียบร้อยครับทุกอย่างดำเนินการเสร็จสิ้นตามที่คุณต้องการผู้ชายในชุดสูทพูดขึ้น คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่นคง ตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงที่ได้รับมรดก แต่ฉันคือผู้หญิงที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ ขอบคุณค่ะฉันพูดออกมาอย่างมั่นใจก่อนจะวางสาย เสียงการหายใจของฉันเริ่มหนักขึ้นเล็กน้อยแต่เป็นการหายใจที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังมหาศาลอยู่ในตัว มันไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งทางการเงินแต่เป็นความมั่งคั่งทางจิตใจที่ฉันได้รับจากการต่อสู้ ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนมันคือความรู้สึกที่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ โลกใบนี้ไม่ใช่แค่ที่สำหรับคนที่แกร่งที่สุดแต่เป็นที่สำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ และฉันรู้ดีว่าวันนี้ฉันได้แสดงให้เห็นแล้วว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ ทุกสิ่งในชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากนี้ไปทุกการตัดสินใจของฉันจะเป็นการสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ชีวิตของฉันไม่ได้เป็นเพียงแค่การอยู่รอด แต่มันคือการเจริญเติบโตการต่อสู้เพื่อสิ่งที่สมควรได้รับและการพิสูจน์ว่าฉันมีค่ามากกว่าที่ใครๆคิดทุกอย่างในชีวิตที่ฉันเคยคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้การได้รับมรดกไม่ใช่แค่การได้ทรัพย์สินที่มีค่าแต่เป็นการได้รับสิทธิ์ในการตัดสินใจชีวิตตัวเอง ฉันเริ่มมองโลกด้วยมุมมองใหม่โลกที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถหยุดยั้งความมุ่งมั่นของฉันได้อีกต่อไป ความกลัวที่เคยเกาะกุมหัวใจฉันเริ่มหายไป สิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนี้คือความอิสระความสามารถในการเลือกทางเดินของตัวเอง ฉันยืนอยู่ในจุดที่ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงได้มาก่อน แต่ฉันกลับรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเพราะมันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ชีวิตไม่ใช่แค่การรอคอยสิ่งดีๆหรือรอให้โชคเข้าข้าง แต่ชีวิตคือการต่อสู้การเลือกเส้นทางของตัวเองและการไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรค แม้ว่าในวันแรกที่ฉันก้าวเข้ามาในบ้านนี้ฉันอาจจะรู้สึกไร้ค่าถูกดูถูกและเหยียดหยาม แต่วันนี้ฉันยืนอยู่ที่นี่ในฐานะผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้และพร้อมจะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า โลกอาจจะไม่เคยให้โอกาสกับฉันแต่ตอนนี้ฉันสร้างโอกาสนั้นเอง มรดกพันล้านไม่เพียงแค่เปลี่ยนสถานะของฉัน แต่มันเปลี่ยนความคิดความเชื่อและการรับรู้ถึงตัวเอง จากนี้ไปฉันจะไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของตัวเองอีก ทุกๆขั้นตอนที่ฉันทำในอนาคตจะเป็นการยืนยันให้ทุกคนเห็นว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยถูกมองข้ามสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งได้ เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ และตอนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปพร้อมกับความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันไม่ใช่แค่เพียงแค่เรื่องของทรัพย์สินหรือมรดก มันคือการเริ่มต้นใหม่ของตัวตนที่แท้จริงของฉัน ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตพวกมันเป็นแค่บทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น วันนี้ฉันรู้แล้วว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาหรือการรอคอยความเมตตาจากคนอื่น มันมาจากการที่เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อถึงเวลา ในชีวิตของฉันทุกๆการตัดสินใจในวันนี้คือการสร้างพื้นฐานให้กับอนาคตที่ฉันต้องการ เมื่อมองไปข้างหน้าฉันไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะพาฉันไปที่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจคือฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดยั้งความฝันของฉัน ในตอนนี้ฉันไม่เพียงแค่ได้สิ่งที่สมควรได้รับแต่ฉันยังได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากความสำเร็จภายนอก แต่มันมาจากการยืนหยัดและการรักษาความมั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดฉันก็ตระหนักว่าทุกการเดินทางในชีวิตไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่มันคือการเรียนรู้ในทุกๆก้าวที่เราเดินไป และตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเดินต่อไป พร้อมกับความมั่นใจในตัวเองและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกการท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ฉันไม่ใช่คนเดิมที่เคยอ่อนแอหรือท้อแท้ ฉันคือผู้หญิงที่ได้เรียนรู้และเติบโตจากทุกๆความเจ็บปวด โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสและฉันจะไม่ปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นหลุดลอยไปจากมืออีกต่อไป จากนี้ไปฉันจะสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ และไม่มีอะไรที่สามารถหยุดฉันได้ เพราะฉันรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือสิ่งที่ฉันควรจะได้รับ และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ จากนี้ไปฉันจะไม่ปล่อยให้โอกาสใดๆหลุดมือไปอีก ชีวิตที่ฉันกำลังสร้างจะเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นที่จะไปถึงจุดสูงสุด แม้ว่าจะมีอุปสรรคที่รออยู่ข้างหน้าแต่ฉันก็ไม่หวั่น ทุกๆการเดินทางในชีวิตล้วนมีความท้าทายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ยอมแพ้ เพราะฉันรู้ดีว่าทุกความยากลำบากที่ผ่านเข้ามาจะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินทองหรือมรดกมหาศาล แต่มันคือการที่เรากล้าเผชิญหน้ากับตัวเองและไม่ยอมให้ใครมาทำลายความเชื่อในตัวเอง สิ่งที่ฉันเรียนรู้จากการเดินทางครั้งนี้คือการยอมรับความเป็นตัวเอง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การเอาคืนหรือการทวงสิ่งที่สมควรได้รับ มันคือการทวงคืนสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตของตัวเอง ไม่มีใครจะสามารถบอกฉันได้ว่าฉันควรเป็นใครหรือควรทำอะไรในชีวิต เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวเองและทำในสิ่งที่ทำให้รู้สึกภูมิใจ ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสูญเสียไปในอดีตฉันไม่เคยคิดว่าจะสามารถกลับมายืนได้อีกครั้ง แต่ตอนนี้ฉันยืนอยู่ที่นี่มั่นใจในสิ่งที่ฉันทำและมั่นใจในตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมาจากความพยายามความอดทนและการไม่ยอมแพ้ในทุกๆสถานการณ์ จากนี้ไปฉันจะเดินต่อไปโดยไม่หยุด เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ และฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มที่ ชีวิตฉันไม่ได้มีแค่การเอาคืน แต่มันคือการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการด้วยมือของตัวเอง ไม่มีอะไรที่จะหยุดฉันได้ และฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่ฉันตั้งใจไว้ในขณะที่ฉันยืนอยู่ท่ามกลางทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในชีวิตฉันรู้ดีว่าอนาคตไม่เคยคงที่ มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่สิ่งที่ฉันสามารถมั่นใจได้คือความสามารถของตัวเองในการเผชิญกับมัน ทุกการตัดสินใจในอดีตทุกอุปสรรคที่ฉันเคยเจอล้วนเป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่การเติบโตของฉันในวันนี้ ไม่มีทางกลับไปในอดีตอีกแล้ว แต่อนาคตที่รออยู่ข้างหน้าฉันพร้อมที่จะสร้างมันขึ้นใหม่ ชีวิตไม่ใช่แค่การตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เป็นการเลือกที่จะตอบสนองในทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง จากนี้ไปฉันจะไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความไม่แน่นอนมาเป็นอุปสรรค ทุกก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้าคือการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าฉันสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่การก้าวสู่เป้าหมายใหญ่หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือคนอื่นในวิธีที่ดีที่สุด ทุกๆความสำเร็จในชีวิตจะไม่ได้มาง่ายๆแต่ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรที่คุ้มค่ากว่าการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อ การมีความเชื่อมั่นในตัวเองคือสิ่งที่ฉันจะไม่มีวันสูญเสียไปอีก ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกท้อฉันจะจำไว้ว่าฉันคือคนที่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง จากนี้ไปฉันจะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ฉันจะเป็นผู้นำชีวิตของตัวเองไม่ใช่แค่ผู้ติดตามความฝันของคนอื่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตฉันจะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าและความมั่นใจ เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ทุกวัน และทุกๆความท้าทายที่มาถึงคือโอกาสที่ทำให้ฉันเติบโต ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป และไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้งฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันได้ผ่านมาทุกบทเรียนที่ได้รับล้วนเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟในใจของฉันลุกโชนขึ้น การเดินทางของฉันยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้น ฉันรู้ว่าอนาคตยังมีความท้าทายและอุปสรรคมากมายรออยู่ข้างหน้า แต่สิ่งที่ฉันมั่นใจที่สุดตอนนี้คือฉันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง ในชีวิตไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการที่เราไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่ฉันก้าวไปข้างหน้าฉันรู้ว่าฉันกำลังก้าวสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดหวังจากฉัน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคชะตา มันมาจากการต่อสู้ มันมาจากการเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ จากนี้ไปฉันจะใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นและความมั่นใจ ทุกๆก้าวที่ฉันเดินจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าฉันสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดที่ฉันไม่สามารถทำได้ ไม่มีอุปสรรคใดที่ฉันไม่สามารถข้ามผ่านไปได้ ทุกความยากลำบากที่ผ่านเข้ามาในชีวิตจะกลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันก้าวไปข้างหน้า ฉันไม่กลัวที่จะล้ม เพราะการล้มก็แค่การเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่ จากนี้ไปฉันจะไม่มองย้อนกลับไป ชีวิตนี้เป็นของฉัน และฉันจะสร้างมันขึ้นมาอย่างที่ฉันต้องการ จะไม่มีใครมาหยุดฉันได้อีก และทุกความฝันของฉันจะกลายเป็นความจริง เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันสามารถทำได้เวลาผ่านไปความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันยังคงส่องแสงอยู่ในทุกๆก้าวที่ฉันเดินไปข้างหน้า ความมั่นใจที่ฉันสร้างขึ้นจากการต่อสู้มันเป็นพลังที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ ในที่สุดทุกสิ่งที่เคยทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นคงกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันไม่เพียงแค่ทวงคืนมรดกพันล้านแต่ยังทวงคืนความสุขที่ฉันเคยสูญเสียไปจากการอยู่ภายใต้การดูถูกและการเหยียดหยาม ตอนนี้ฉันยืนอยู่ในจุดที่มั่นคงและรู้ดีว่าฉันจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก การเดินทางนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของมรดกหรือทรัพย์สิน มันคือการเรียนรู้ที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อการสร้างความมั่นใจในตัวเองและการรู้จักคุณค่าของตัวเอง ชีวิตไม่เคยง่ายแต่ทุกก้าวที่เราก้าวไปมันมีความหมาย ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเดินต่อไปไม่ว่าจะเป็นในทางที่ท้าทายหรือลึกซึ้งแค่ไหน เพราะฉันรู้ว่าฉันได้สร้างชีวิตที่ฉันต้องการด้วยมือของตัวเอง และไม่มีสิ่งใดที่สามารถหยุดฉันได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรารู้ว่าเราควรเป็นใครและเราสามารถทำอะไรได้ ฉันจึงเลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริงและจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่ฉันไม่สามารถทำได้ ฉันได้พบกับตัวเองอีกครั้งและจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายสิ่งที่ฉันได้สร้างขึ้นอีก การเดินทางนี้จึงยังไม่จบแต่สำหรับวันนี้ฉันรู้สึกภูมิใจในทุกสิ่งที่ฉันได้ทำ เพราะฉันได้เรียนรู้ว่าการทำตามฝันและไม่ยอมแพ้คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจที่ไม่มีวันสูญหาย